วิธีทำผัดไทยกุ้งสดและน้ำซอสผัดไทยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทำน้ำซอสผัดไทย แล้วก็จะพาผัดผัดไทยทำไข่หลุมด้วยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมของน้ำซอสผัดไทยนะคะ ก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงประมาณเจ็ดเม็ดค่ะ หอมแดงซอยนะคะ หนึ่งร้อยกรัม น้ำดื่มสะอาด น้ำมันพืช น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ น้ำมะขามเข้มข้นค่ะใช้ของยี่ห้อไหนก็ต้องใช้ยี่ห้อนั้นนะคะทุกคน และนี่ก็คือส่วนผสมที่เราจะใช้ผัด เดี๋ยวเปิ้ลจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ จะมีในส่วนของคลิปที่พาทำผัดนะคะ ก็จะมีพวกถั่วงอก กุ้ยช่าย หมู กุ้ง หรือว่าจะเป็นไชโป๊หวาน ถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็กุ้งแห้ง เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้เหลืองแข็งค่ะ แล้วก็จะมีเส้นผัดไทยค่ะ จะเป็นเส้นสำหรับผัดไทย จะเป็นเส้นใหญ่กว่าเส้นเล็กนิดนึงนะคะ เริ่มแรกเราจะมาแกะเม็ดพริกออกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่แกะเม็ดออกเนี่ยจะทำให้น้ำซอสผัดไทยของเรามีรสชาติที่เผ็ดนะคะ บางทีเด็กๆก็ทานไม่ได้ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ทานเผ็ดไม่ได้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำทำน้ำซอสแบบแกะเม็ดพริกออกก่อนนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ลงไปแช่ในน้ำตามสูตรที่เปิ้ลให้ไว้ พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาปั่นนะคะ ใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ปั่นจนละเอียดเป็นสีแดงเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมากรองนะคะ ไม่ให้มีเม็ดพริกลงไปค่ะ เปิ้ลจะเอาเฉพาะส่วนของน้ำสีแดงนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากกรองก็จะเอาใส่ลงไปทั้งเม็ดพริกแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่เวลาเราผัดออกมา มันจะมีเม็ดพริกติดไปด้วย จะทำให้คนที่ทานเขาเข้าใจว่ามันเผ็ดแล้ว เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็แนะนำว่าให้กรองเอาเฉพาะน้ำของพริกออกมานะคะ ก็จะได้เป็นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มาหั่นหอมแดงกันนะคะ หนึ่งร้อยกรัมที่เตรียมไว้ หั่นเป็นทางยาวค่ะทุกคน เพื่อที่เราจะไปทำหอมเจียวนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แล้วก็เอาหอมแดงของเราที่ซอยไว้ลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเจียวหอมให้เหลืองหอมนะคะ ไม่ต้องไหม้นะคะ ต้องระวังนิดนึงค่ะ เอาแค่พอเหลืองหอมก็พอนะคะ เหลืองได้ประมาณนี้เราก็ตักมาพักไว้ก่อนนะคะ ในส่วนของน้ำมันนั้นเราเทแยกไว้เพื่อที่จะใช้ทำผัดไทยต่อได้ค่ะ ใช้กระทะเดียวกันนะคะ แล้วก็เทน้ำพริกที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ให้น้ำพริกของเราเดือดขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็จะใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปค่ะ ได้แก่น้ำตาลมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำปลานะคะ เปิ้ลใช้ของเมกาเชฟค่ะ แปดสิบ กรัม แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ สองร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนใช้ไฟขนาดกลางนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนให้น้ำตาลและส่วนผสมละลายเข้ากันทั้งหมดเลยค่ะ เคี่ยวไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ลองเช็คดูนะคะว่าน้ำซอสของเราเริ่มเหนียวหรือยังนะคะ เริ่มเข้ากันหมดแล้วเราก็จะใส่หอมเจียวที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ก็จะคนอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ จะได้กลิ่นหอมของหอมเจียวขึ้นมาเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของน้ำซอสผัดไทยนะคะ ทำง่ายมากเลยค่ะทุกคน ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเลยล่ะค่ะ ถ้าใครทำขายจำนวนปริมาณมากก็จะต้องเพิ่มสูตรขึ้นไปจากที่เปิ้ลให้นะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการทำไข่หลุมกันนะคะ หรือว่าไข่ตารางค่ะ เตรียมไข่นะคะ ตอกไข่ลงไปใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้เปิ้ลใช้ประมาณ สาม ฟองค่ะ แล้วก็ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ ถ้าอยากให้สีสวยก็อาจจะเพิ่มสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ค่ะ นิดนึงประมาณ สองถึงสาม หยดนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ พอตีเข้ากันแล้วเราจะมากรองไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อไข่ของเราละเอียดเวลาเราทำไข่ตารางนะคะทุกคน เปิ้ลใช้ขวดพลาสติกที่มีสามรูแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ เทไข่ของเราที่กรองละเอียดแล้วลงไปในขวดเลยนะคะ ใช้กระทะนะคะ ถ้าเป็นเทฟลอนได้ยิ่งดีเลยค่ะ ให้แบนๆแบบนี้นะคะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ ตั้งให้กระทะร้อนใช้ไฟระดับกลางค่ะ อุปกรณ์เสริมก็คือจะเป็นไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้นะคะ ยาวๆนิดนึงแบบนี้ค่ะ สองอัน บีบไข่ของเราไปทางตรงก่อนนะคะ แล้วก็ไปทางขวางแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าไข่เราสุกแล้ว เราก็ถึงเอาไม้จิ้มลูกชิ้นเนี่ยค่ะ เอาขึ้นมาแบบนี้นะคะ มาพักใส่จานไว้ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีการผัดไทยกันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ เป็นน้ำมันหอมเจียวที่เราเจียวหอมไว้ก็ดีนะคะ หอมๆ จากนั้นเราก็เอากุ้งลงไปค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ ผัดกุ้งให้พอสุกเด้งนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ใช้น้ำมันที่เหลือจากทอดกุ้งเมื่อกี้นะคะ ใส่เต้าหู้แข็ง ไชโป๊หวาน กุ้งแห้งนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยเส้นผัดไทยนะคะ เปิ้ลใส่ลงไปหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ต่อหนึ่งจานนะคะ จะพออิ่มพอดีสำหรับหนึ่งคนค่ะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย ให้เส้นของเรานุ่มขึ้นมานะคะ เส้นจะได้ไม่แข็งนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งเราก็จะใส่น้ำซอสผัดไทยที่เราทำไว้นะคะ ลงไปหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็จะผัดให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ พอเข้ากันแล้วเราถึงจะใส่ถั่วงอกใบกุ้ยช่ายนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงคั่วค่ะ ผัดให้เข้ากัน ประมาณว่าถั่วงอกเราแค่สลบนะคะ หรือยุบตัวลงไปนิดนึงก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาจัดกล่องกันนะคะ อันนี้เปิ้ลจะเป็นกล่องทรงกลมค่ะ แบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีกล่องทรงแบนแบบนี้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกแล้วก็ชอบเลยค่ะ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ จะใช้ใบตองนะคะ วางลงไปก่อน หรือถ้าใครไม่มีใบตองสดก็ใช้ใบตองกระดาษได้นะคะ อันนี้จะเป็นไข่ตารางที่เราทำไว้หรือไข่หลุมนั่นเองค่ะ เราจะมาใส่ถ้วยตวงของเราก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะตักผัดไทยที่เราผัดนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไข่ค่ะ ปิดเลยค่ะ ขออนุญาตที่ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ พอดีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็คว่ำใส่ลงไปเลยนะคะ ก็จะได้เป็นไข่ตารางแบบนี้ จากนั้นเราก็เอากุ้งค่ะ ที่เราผัดพักไว้นั้นมาวางลงไปได้เลยนะคะ จัดให้สวยงามแบบนี้ได้เลยค่ะ ตามด้วยผักนะคะ เราอาจจะประดับเป็นแบบถั่วงอกนะคะ ผักกุ้ยช่ายที่เราตัดเป็นท่อนไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวอีกหน่อย จัดกล่องให้สวยงามนะคะ รสชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ อร่อยมากๆเลย ถ้ายังไงลองทำกันดูนะคะ ได้ทั้งสูตรน้ำซอสผัดไทย ได้ทั้งวิธีการทำไข่ตาราง แล้วก็วิธีการทำผัดไทยด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าค่ะ